และสำหรับในคลิปนี้นะครับถึงคิวที่เราจะรับทรงผมแบบใหม่ๆกันบ้างนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นผมยาวที่เป็นสีแดงลูกอมนะครับกับไอเทมที่มีชื่อว่า Red Lollipop Hair นั่นเองครับถ้าใครอยากได้ผมทรงนี้นะครับตามมาดูในคลิปนี้กันได้เลย แล้วเราจะไปรับไอเทมใน map ขาประจำของเราอีกเช่นเคยนะครับกับ map UGC Don't Move นั่นเองครับ ซึ่งตัว map นี้นะครับจะแจกไอเทมกันประจำทุกวันเลยและการรับไอเทม Red Lollipop นะครับให้ทุกคนเข้าไปที่ Get UGC Here แล้วเลือกไอเทมตรงด้านล่างนี้นะครับสำหรับการแลกไอเทม Red Lollipop Hair นะครับเราจะใช้แต้มทั้งหมด 777,777 แต้มนั่นเองครับซึ่งเป็นแต้มที่มีจำนวนมากพอสมควรเลยนะครับและการเก็บแต้มใน map นี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยไม่ขยับเป็นเวลา 30 นาทีด้วยกันนะครับแล้วเราก็จะรับไปเลยนะครับทั้งหมด 5,000 แต้มหรือให้เราไปทำการหมุนวงล้อสุ่มดวงก็ได้นะครับซึ่งในการหมุนแต่ละครั้งเนี่ยเราจะมีโอกาสได้แต้มเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ เราก็ทำการหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้เลย และเมื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับทำการเก็บแต้มครบจำนวนที่กำหนดแล้วเนี่ยนะครับให้เรามากดตรงรูปนาฬิกาที่มีตัวจำนวนแต้มตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการซื้อไอเทมตัวนี้นั่นเองและอย่าลืมกดติดตามช่อง CatSlam ด้วยนะครับเพราะว่าจะอัปเดตไอเทมใหม่ๆกันทุกวันเลยนะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนละครับบ๊ายบายจ้า